ใครหนอคือคนขับเครื่องบินพระที่นั่ง วันนี้มีคำตอบค่ะ ในหลวงทรงเป็นกัปตัน พระราชินีเป็นผู้ช่วยนักบินค่ะ ตาไม่ฝาดค่ะ ในหลวงพระราชินีของเราค่ะ ท่ามกลางพายุฝนที่พัดโหมกระหน่ำ บนฟ้ามีแต่เมฆหมอกสีเทา รู้ไหมคะ ว่าหนาวเพียงไร ยิ่งสูง ยิ่งหนาวค่ะ แต่ในหลวงพระราชินีก็มิทรงท้อค่ะ ยังทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งจนมาถึงจุดหมายปลายทางคือจังหวัดอุบล เพื่อสักการะพระเจ้าใหญ่อินแปลงที่ทั้งสองพระองค์ทรงเลื่อมใสค่ะ และนี่คือน้ำพระทัยจากในหลวงและสมเด็จพระราชินีค่ะ ยิ่งสูง ยิ่งหนาวค่ะ ทรงพระเจริญ เรามีในหลวง